ครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่แถว PMY นะครับ จะพามากินอาหารตามสั่งป้าวัชรีนะครับ ป้าก็กำลังตั้งร้านกันสองคนนะครับ งกงักว่าป้าวัชรีเดินมาตรงต้นสนทำไม ป้าบอกตู้ไฟมันอยู่ตรงนี้ลูก โอ้ย 30 ปีนะ เป็นตู้ไม้อยู่ริมทะเลนะ ต้องเสียบตรงนี้ก่อน แล้วก็เดินย้อนกลับมาที่ร้านนะ มาเสียบหม้อคงหม้อข้าวถึงจะใช้การได้นะ โอ้โห โบราณมาก ใส่น้ำมันลงไปแบบนี้ ร่อนกระทะสักเล็กน้อย ทอดไข่ดาวก่อนนะครับ วันนี้ป้าวัชรีจะทำปลาฉลามผัดฉ่าให้ผมกิน ผมบอกว่าฮะ โอ้โห ไม่เคยกินนะครับ หยิบตะหลิวออกจากถังสังฆทานมานะครับ แล้วป้าก็เอาปังตอมาเฉาะนะ ปลาฉลามฟิตได้อยู่นะ เอาไม่ออกลูก เอาแป๊บหนึ่ง อ่ะ จัดไปครับป้า อ่ะ เรียบร้อย ไข่ดาว นี่คือเนื้อปลาฉลามนะ โอ้โห มาผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็เครื่องผัดฉ่าจัดลงไปแบบนี้ แกงผัดฉ่านะครับ ป้าพัชรีตำเองโขลกเองทุกวัน เอาไปใส่ในกระทะ กลิ่นเริ่มหอม เติมน้ำจากขวดโพลาริสลงไปนะครับ ตัดมะเขือเหลืองลงไปสักเล็กน้อยนะ พริกแดงลงไปนะครับ พริกแกงเริ่มสุกนะครับ ป้าพัชรีก็จะใส่เนื้อฉลามเบบี้ชาร์กลงไปนะครับ ปรุงรสน้ำปลาสักเล็กน้อยนะครับ ขาดบ่ได้ต้องมีชูรส 1 ช้อนนะครับ และนี่น้ำตาลนะ ไม่ใช่ชูรส น้ำตาลกระชอกตามลงไปนะครับ ป้าบอกห้ามคนนะ เดี๋ยวมันคาวนะครับ มาใส่ใบกะเพราลงไปแล้วป้าไปตักข้าว ผมบอกป้าผมไม่เอาข้าวเหนียวนะ ป้าบอกข้าวสวยลูก ป้าหุงในนี้ โอ้ย Amazing จริงๆ หุงข้าวสวยนะครับ ในซึ้งข้าวเหนียวสุดยอดครับป้า แล้วก็ตักราดมาเป็นแบบนี้ โอ้โห น่ากินนะ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ใส่ไข่ดาวลงไปนะครับ แล้วผมบอกป้าเหล็กอันเนี้ยมันจะหลุดมาใส่หัวผมตอนป้าเปิดร้าน ป้าบอกเอ้ยขอบใจลูกที่บอกมันอยู่ตรงนี้ เออ ผมมาคนแรกนะ ป้ายังเปิดร้านไม่เรียบร้อยนะ อ่ะ เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ป้าก็ไปตั้งโต๊ะให้ริมทะเลนะครับ โอ้โห วิวหลักล้านจริงๆ ลูกค้าคนแรกนะครับ อยู่ในมือผมแล้วนะครับ เนื้อปลาฉลามเบบี้ชาร์กนะครับ นี่คือเนื้อฉลามนะครับ โอ้โห มาครับ งาบเข้าไป โอ้โห มันก็กรึบๆนะ คล้ายๆเนื้อปลากระเบน ป้าบอกกินไปถึงไหนแล้ว เอาน้ำปลาพริกมาให้ลูก โอ้ย ผมบอกผมจะหมดอยู่แล้วป้า อ่ะ อีกสักคำแบบนี้ งาบเข้าไปแบบนี้ โอ้โห มันเด็ดจริงๆ ครับนี่